วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่27กุมภาพันธ์2565ครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนทาง YouTube นะครับสำหรับทีเด็ดสีคู่วันนี้นะครับคู่แรกไปที่เชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับคู่ที่2เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับบุพเพมันต์ครับ คู่ที่3ลาซิโอเจอกับนาโปลีเด้งและคู่ที่4ครับบาร์เซโลนาเจอกับบิวเบาเรามาดูอันที่คู่แรกนะครับผมเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในศึกของคาราบาวครับในลีกตอนนี้ทางเชลซีอันดับ3นะครับส่วนลิเวอร์พูลอันดับที่2นะครับก็น,น่าจะเป็นคู่ดุเดือดประจําวันนี้เลยก็ว่าได้ครับสถิติเจอกันล่าสุดก็เสมอกัน2-2นะครับในบ้านของเชลซีครับก่อนหน้านั้นเสมอกัน1-1ในบ้านของลิเวอร์พูล แล้วก็มีเชลซีชนะ1-0ึ่งูลิเวอร์พูลชนะได้2อูนย์นะครับก็ดูไปแล้วในช่วงหลังนี้ค่อนข้างสู่สีครับคู่นี้สำหรับฟอร์มของเชลซีช่วงนี้นะครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะลิวไป2อูนย์ะฮะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก่อนหน้านั้นชนะคริสตันพาเล่หนึ่งศูนย์เสมอพารเมซ์ครับชนะอาร์เฮานเสมอหนึ่งหนึ่งพีมาร์สนะฮะแล้วก็ชนะทอตแฮมฮอตสเปอร์นะครับก็ดูๆไปแล้วเนี่ยไม่แพ้ใครมา7นัดแล้วนะครับก็ผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผม ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่แพ้ใครมา10นัดแล้วนะฮะแล้วก็ชนะติดต่อกันมา9นัดแล้วครับถือว่าฟอร์มหดจัดมากนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ก็ไปถล่มลีดมา60ครับชนะนอริส3-1ชนะอินเตอร์มิลาน20ในยูฟ่าแชมเปี้ยนครับชนะเบอร์ลี่หนแล้วก็ชนะเลสเตอร์นะฮะก็อผลงานดีทั้งเยาและเยือนครับผมราคาวันนี้เปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อปอปอครับแล้วก็สูงต่ำเปิดมาที่2 2 5ทัครับเดี๋ยวขอไปดูนักเตะหน่อยนะครับผมสภาพนักเตะใน ทางฝั่งเชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคนครับเป็นเบนชิวิลนะฮะแล้วก็มีรอเช็คฟิตอยู่4คนมีมาติโอโควาซิตนะครับฮาคิมซีเยกแล้วก็ลิชเจมแล้วคนสุดท้ายเป็นฮัันโอดอยครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับมีเจ็บหนึ่งคนเป็นเลเบโรโตเฟมิโนครับแล้วก็มีรอเช็คฟิตหนึ่งเป็นเดียโกโจตา ดูจากรายชื่อที่ลงสนามในวันนี้ของทั้งคู่แล้วครับน่าจะเป็นตัวหลักส่วนใหญ่ได้ลงสนามกันหมดนะฮะทั้ง2ทีมน่าจะเปิดฉากใส่กันอย่างสุดมันครับรายชื่อผู้เล่นทางฝั่งเชลซีนะครับคายฮาวเวิร์ดนะฮะคริสเตียนพูลิซิทครับฮาคิมซีเยกออลอนโซ่นะครับโฮวาซิกเอสเปริลลูเอต้าครับลูดิเกอร์ฮะเดียโก้ซิลวาแล้วก็คิสเซนเซนครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซาบาราก้ามาที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลลนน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 นะะคคคคครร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 ัััััับบบบบบบสสสมมมปาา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 าใแแดดดดดห้้ิิเเเเเเออออโโโโโโกกกจจตฮซซ์์่ฟ็ เซนเตอร์อาร์โนมาติฟนะครับแล้วก็ฟานได้นะฮะโรเบร์สันแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเคเลอร์เฮอร์ครับก็วันนี้ทางฝั่งเจเกนคอปนะครับเลือกเคเลอร์เฮอร์ลงมาแทนในส่วนของอลิซอนครับสำหรับคู่นี้แล้วนะครับสถิติในการเจอกันเนี่ยค่อนข้างสูสีนะครับแต่สถิติในช่วงนี้เนี่ยทางลิเวอร์พูลค่อนข้างดีกว่าครับราคาบอลวันนี้ก็เป็นราคาปอปนะครับแต่ถ้าว่าก็อาจจะมีราคาเสมอด้วยเช่นกันครับก็ต้องลองไปเลือกกันดูนะฮะชอบราคาไหนก็จัดไปนะครับสำหรับคู่นี้ก็มีโอกาสชนะได้ทั้ง2ทีมนะครับ ถ้าจะให้เลือกเชียร์นะครับผมขอไปทางริวพูครับผมเพราะว่าถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยผมว่าไปทางริวพูน่ารุ้นกว่าแน่นอนครับก็จัดไปนะครับผมแดงริวพูครับ มาที่คู่2นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตันครับคู่นี้เป็นรายการของพรีเมียร์ลีกนะครับทางเวสต์แฮมอันดับ6ครับเจอกับวูฟอันดับที่7สถิติในการเจอกันล่าสุดวูฟเปิดบ้านชนะไป1-0ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็มาบุกชนะได้เหมือนกันครับผม3-2ก็ดูทรงแล้วช่วงหลังนี้ชนะกันมาคนละ2นัดนะครับก็ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวฟอร์มช่วงนี้ของเวสต์แฮมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเสมอไป3ชนะ1 1แแล้้วก็พไปครับส่วนนใด้านของงการลทุนเเเนีี่ยยสงินติดต่อกันมาแล้ว6แมตช์นะครับก็ไม่คแพ้ไป ะไรนคับส่วนทางฝั่งวูฟนะครับ,รบล่าสุดเนี่ยไปแพ้อาร์เซนอลน,นะครับผมก็ไปโดนนาทีบาปนะฮะ แทนที่จะได้ตังค์นะครับกับกลายเป็นเสียแทนนะครับก็น่าเสียดายครับแต่โดยรวมแล้วผมมองว่าวูฟช่วงนี้ค่อนข้างดีเลยครับก็น่าสนใจเป็นอย่างมากที่จะเลือกเชียร์นะฮะราคาวันนี้เปิดมาที่เวสต์แฮมต่อปอปอครับซึ่งราคานี้ทําเงินได้ดีทั้งคู่ครับผมแล้วก็สูงต่ําเปิดมาที่2องทัก็เดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมครับผมสภาพนักเตะวันนี้ทางฝั่งเวสต์แฮมครับมีเจ็บ3คนครับผมมีมาซูคูนะครับโคฟาวแล้วก็เอ็งเจโลออกบอนด้ครับแล้วมีรองเช็คฟินหนึ่งคนเป็นลาน รอเช็คฟิตอยู่2คนครับเป็นเยอร์ซันมอสเควล่าครับและก็วิลลี่โบลลี่ก็หลายชื่อนักเตะของทั้ง2ทีมไม่น่ามีปัญหานะครับผู้เล่นทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับมีอันโตนิโอครับซาอิดเบนลาม่าฟอร์นาลครับจาร์ดอตโบเวนครับดีแคนไรท์โทมัสซูเช็คครับที่แผงหลังมีเคลสเวลนะครับผมเคิร์ซูมาดอสซันแล้วก็จอห์นสันนะครับผู้สประตูเป็นฟาเบียนสกี้ครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะสามประสานในแดนหน้านะครับฮาวังฮีชานครับจิมิเนสแล้วก็เนโตครับผมใในนนนนแดกกลาง็็จะเเปวส้ครับ เส้นเป็นซูเมดูแล้วก็มาชาวที่แผงหลังมีคิวแมนครับโคดี้แล้วก็ซาอิทครับผู้สาปตัวเป็นโจเซชาสําหรับคู่นี้ก็น่าสนใจไปทางวูฟแฮมตันนะครับผมก็รู้สึกว่าช่วงหลังนี้เนี่ยทางเวสต์แฮมดรอปลงไปครับส่วนทางวูฟก็ดูใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะก็ดูแล้วคู่นี้น่าจะจบเสมอครับ ทางวูฟน่าจะบุกมาขอแบ่งแต้มไปได้แล้วก็สกอร์ที่คาดไว้นะครับน่าจะไปสกอร์สูงครับผมก็สรุปเลยไปวูฟแล้วก็ไปสูงครับมาที่คู่3นะครับลาซิโอ,โอเจอกับนาโปลีครับในรายการของเกาโชซิเลียนะครับลาซิโออยู่อันดับ6ครับแล้วก็นาโปลีอยู่อันดับ3ผลงานในการเจอกันล่าสุดก็นาโปลีชนะไป4ีูนย์นะครับนาโปลีชนะ5้าสองลาซิโอชนะ2อศูนย์นาโปลีชนะ3ามหนึ่งก็ดูแล้วเป็นรางฝั่งนาโปลีนะครับที่ทําได้ดีกว่านะฮะสำหรับฟอร์มช่วงนี้ของลาซิโอก็ไม่ค่อยดีเท่ี เจอกับโบลิยาครับแล้วที่เหลือก็เสมอไป2แพ้ไป2นะครับส่วนทางด้านการลงทุนเนี่ยเสียงเงินมาสานัดติดแล้วครับมาที่ทั้งฝั่งนาโปลีนะครับนัดที่แล้วก็เพิ่งแพ้มาเหมือนกันนะฮะโดนบาร์เซลโลนามาถล่มถึง4-2ครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเสมอมา3นัดติดครับผมก็ทรงดูพอใช้ได้นะครับก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากครับแล้วเซนตติในการเล่นนอกบ้านก็ทําได้ค่อนข้างดีครับราคาวันนี้เปิดมาที่นาโปลีต่อปอปครับผมก็ราคานี้ทางนาโปลีเนี่ยทำเงินได้แค่ครั้งเดียวนะฮะแล้วก็ลาซิโอเนี่ยทำเงินไปถึงสามสุนตมเปิดที่สองจทับสามครับก็เดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะนะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับในส่วนของลาซิโอครับมีบาดเจ็บ2คนครับมีอาเชบี้ครับแล้วก็เป็นลาซซานี่ส่วนทางด้านนาโปลีีมเจ็บ3คนครับผม เป็นเซมโมอองกิซ่าครับโลซันโนแล้วก็โรบอตกายครับก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับผมที่บาดเจ็บทางฝั่งของนาโปลีนะฮะหลายชื่อผู้เล่นวันนี้ก็ดูโอเคนะครับก็เป็นตัวหลักส่วนใหญ่ได้ลงสนามนะครับผมทางฝั่งลาซิโอนะครับมีซักคานี่ครับอิมโมบิเล่แอนเดอร์สันครับมิลินโควิชซาวิดนะฮะคาตาดีอัลเบร์โตครับมาลูซิสนะครับปาติกครับเฟลิเป้แล้วก็ไฮซาดนะครับผมผู้สาประตูเป็นสตาโกซ่าครับมาที่ทางฝั่งนาโปลีนะครับหน้าเป้าเป็นโอซิมเฮนครับ กลางลูกสคนมีปลิตาโนนะครับผมซซรินสกี้แล้วก็อินซิเอครับกางตัวรับมีลูอิสนะครับเดมเม่ me, ฮะแล้วก็แผงหลังมีโลเซนโซครับลามนนี่คูริบาลลี่นะครับแล้วก็ลุยผู้สาบดูเป็นออสปิน่าคู่นี้ผมก็มองไปทางนาโปลีนะครับผมเพราะว่าฟอร์มในการเล่นทีมเยือนของพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันครับช่วงนี้ แต่ว่านะครับทางฝั่งลาซิโอก็ไม่น่ายอมง่ายๆครับทางฝั่งลาซิโอน่าจะเปิดเกมลุกสวนเช่นกันครับผมแต่ว่าถ้าจะให้เลือกเชียร์นะครับผมขอไปทางนาปโปลีครับเพราาล่าสุดที่เจอกันก็ถล่มไปถึง4-0นะครับวันนี้ก็น่าจะเฉือนไปได้ครับก็ขอเลือกไปทางนาปโปลีนะครับแล้วก็สกอร์เนี่ยน่าจะสูงแน่นอนครับผม มาที่คู่สุดท้ายครับบาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติกบิลเบาครับในลาีกกลาของสเปนนะครับบาร์เซโลนาอันดับ4ครับเจอกับบิลเบาอันดับที่8คู่นี้เจอกันล่าสุดเสมอ2องในบ้านของบิลเบานะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอ1นึอีกเช่นกันครับผมในบ้านของบิลเบาและก็มีในรายการของฟุตบอลถ้วยนะครับเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยบุกไปถล่มถึง4ีูนย์ครับก็ดูแล้วในการเจอกันเนี่ยเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับที่ทําได้ดีกว่าครับผมฟอร์มช่วงนี้ของบาร์เซโลนาค่อนข้างเยี่ยมมมเลลยคคครรรััััับบบนนนนดดดด่่่าาาสุทีผผะะโหจ ชนะนบุรี4-2นะครับชนะบาเลนเซียถึง4-1ก็ดูเหมือนว่าฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะครับส่วนทางฝั่งบิวเบลครับล่าสุดก็ไปถล่มเรอัลโซซิดาถ,ถึง4-0ครับผมแพ้มายยก,ก้าครับเสมอบาเลนเซียชนะเอสปันิอนแล้วก็ชนะเรเอัลมาลิดก็ฟอร์มก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับผมไม่ได้แย่นะฮะร,ราคาวันนี้เปิดมาที่บาร์เซลโลนาต่อ0.5ทับหนึ่งะครับก็ราคานี้เนี่ยทำเงินไป2เสียไป3แล้วก็ทางบาิวเบาทำเงินไป3เสียไป2สูงต่ำเปิดที่2.5นะครับ สำหรับคู่นี้ก็ฟอร์มช่วงหลังนี่ยิงประตูสูงกันเยอะนะครับก็วันนี้มีโอกาสสูงได้เหมือนกันครับเดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะเพิ่มนะครับสภาพผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งบาเซโลน่ามีเจ็บ4คนก็เป็นหน้าเดิมนะครับผมมีอุมดิตตี้นะครับผมฟาติโรเบรโตครับเบลเด้แล้วก็มีติดโทษแบน1คนเป็นจอร์ดี้อัลบาครับรอเช็คฟิตอีก1เป็นอารูโจที่ทางฝั่งของบิวเบลนะครับมีเจ็บ1คนครับเป็นนิโควิลเลียมครับแล้วก็มีติดโทษแบน1คนเป็นเบเรนเกอร์นะครับผมแล้วก็อาเเรรสคคับอช็ฟิต ก็ดูจากสภาพผู้เล่นที่ลงสนามวันนี้แล้วนะครับก็ค่อนข้างพร้อมกันดีนะครับทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหาครับทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับมีกาวีครับโอบาเมยังเฟอร์ลันตอเลสนะครับผมเฟรนกี้เดยองครับบุสเกตแล้วก็เปรรี่ที่แผงหลังมีเดสนะครับอารัวโจปิเก้แล้วก็อเวสครับผู้สามตัวเป็นสเตเกนที่ตางฝั่งของบิวเบานะครับนักคู่เป็นวิลเลียมกับซานเซตครับในแดนกลางมีซาราก้าเวสกากาเซียครับมูเนอินที่แผงหลังมีมาคอสนะครับ มาติเนสอวานเลสแล้วก็เบชิเช่ผู้รักษาประตูเป็นไซมอนครับสําหรับคู่นี้ก็ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยเหมือนจะดีกว่าเล็กน้อยนะฮะเกมนี้ก็มีโอกาสเฉือนได้1ลูกนะครับทางฝั่งบาร์เซโลนาแล้วก็มีโอกาสลุ้นสกอร์ห่างลูกที่2ได้ด้วยครับก็ถ้าราคา0.5ทับหนึ่งเนี่ยหลูกก็ยังได้ครึ่งนะฮะแล้วก็มาลุตอีกเม็ดนะครับเพื่อกินเต็มครับก็เป็นการล้างแค้นด้วยนะครับหลังจากที่แพ้มารอบที่แล้วในรายการของโคปานะครับ คู่นี้ก็ไปบาซ่านะครับแล้วก็ไปสกอร์สูงครับและนี่ก็คือ4คู่ที่เด่นในวันนี้นะครับผมสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกขอเชียร์ลิเวอร์พูลครับในวันนี้น่าจะเฉือนชนะไปได้อย่างแน่นอนครับผมคู่ที่2นะครับเวสต์แฮมเจอกับบูแฮมตันนะฮะคู่นี้ขอรองไปทางฝั่งของบูแฮมตันครับน่าจะซัดกันยับอีกเช่นกันนะฮะขอไปสกอร์สูงด้วยครับคู่ที่3นะครับขอเชียร์นาโปลีครับวันนี้ก็น่าจะเฉือนทางฝั่งลาซิโอได้เช่นกันครับผมแล้วก็ไปสกอร์สูงด้วยและคู่สุดท้้าาาาาายยนนนนนะะคคคครรรรรรัััับบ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 ์์์เเเเเซซโโลลล่จออกิูีีขช ก็ในราคา0.5ทับ1นะครับ1ลูกก็ได้ครึ่งนะฮะแต่ว่าหน้าลุ้นเม็ด2ออาจจะมาแน่นอนครับก็ไปบาร์เซโลนาแล้วก็ไปสูงครับก็เรียบร้อยกันดีนะครับผมก็เพื่อนๆที่ชอบคู่ไหนนะครับก็ลองเลือกกันดูนะครับแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของดูบันเต็งเลงบอนเด็ดไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเชียร์บอลให้สนุกครับสวัสดีครับ